อ่ะ ร้าน B-Racing นะครับผมเจ้าเก่าวันนี้ให้ดูเรื่องไฟท้ายหน่อย ไฟท้ายหลอดไฟท้ายจะมี2แบบแบบขั้วกับแบบเสียบผมเรียกแบบนี้แล้วกันนะนี่ F28 เนี่ยมีทั้งขั้วทั้งเสียบ หลอดมันขาดครับผมเลยเอาหลอดซิ่งของผมใส่ให้คราวนี้ บางคนน่ะซื้อหลอดซิ่งใส่เข้าไปแล้ว มีปัญหา บอกว่าใส่แล้วไม่ติดมั่งอะไรมั่งผมก็บอกไปว่ารถมันเก่าอาจจะเป็นที่ขั้วมันเสียหรือเปล่า วันนี้ลูกค้าก็ไม่นะครับพี่มันอย่างงุ้นมันอย่างงี้รถผมนี่เดิมยุ่นเดิมยุ่นไอชิบหายเดิมยุ่นมึงเสียไม่ได้ไงวะอ้าวมาดูนะว่ามันเสียเวลามันเสียมันหน้าตาเป็นยังไงเวลาเสียเดี๋ยวมาดูติดเครื่องก่อน ติดเครื่องง่ายขนาดนี้ อ้าว ไม่ ทุกครั้งที่กูจะต้องถ่ายคลิปเนี่ยมึงต้องมีปัญหากับกูตลอด ไอ้เร่งอีกหน่อยดิ
ไปลองไฟท้ายหน่อย
กูจะถ่ายไฟท้ายก็ไม่ได้ถ่ายเครื่อง อ่ะ อันนี้เดี๋ยวมาดู โอ้โหคราวนี้เร่งโคตรเร่งอ่ะ ไอ้เปิดกดเบรกให้หน่อย อย่างเงี้ยเป็นไง พอบีบเบรกปั๊บ เฮ้ยพี่ครับไฟเบรกติดครับ ไฟหลีไม่ติดเอาพอก่อน พอหลีไม่ติดปั๊บ เป็นยังไงหลีไม่ติดหลอดพี่บู้เสียครับหลอดพี่บู้เสียคือตั้งแต่เกิดมามึงบอกหลอดกูเสียอย่างเดียวเลยแล้วเดี๋ยวลูกค้าดูนะ พอเรากดเข้าไปอีกทีหนึ่งอีกจังหวะหนึ่ง เป็นไงเห็นอะไรแวบๆป่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหา
อาจจะบอด
เป็นไง เห็นยัง เนี่ย คือขั้วมันเสียไง หลอดมันไม่เคยเสียหรอก LED จะไปเสียได้ยังไง เนี่ยเห็นป่ะ ไม่รู้ว่ากล้องจับทันป่ะนะมันเป็นกระพริบป่ะนะเนี่ย เอามือโน้มมาฝั่งเนี้ยแม่งติด ไอ้ลองเบรกดู เบรกได้ป่ะเบรกอยู่เหรออันนี้เอาเบรกครั้งออกมาสลับกัน ปล่อย ปล่อยอย่างเงี้ยเห็นป่ะ ขั้วมันเสียเฮ้ย เอาไม่เสียแล้วเว้ยไม่เสียแล้วเว้ย ประมาณเนี้ยเนี่ยลองไปโยกดูเอา อันนี้เนี่ย
อันนี้คือเบรก
อันนี้เบรก
อันนี้ปล่อยเบรก
หลอดไฟมันมีขายผมขายเนี่ยแหละแต่ว่าลองเช็คกันดูด้วยครับว่าขั้วเสียไม่เสียมันหน้าตาเป็นแบบเนี้ย โยกซ้ายโยกขวาโยกหน้าโยกหลังเดี๋ยวแม่งก็ติดดูเดี๋ยว เมื่อกี้เล่นมาก่อนหน้านี้ไม่ติดแต่ถ่ายคลิปให้ดูว่ามันไม่ติดแต่ว่านี่มันติดแล้ว คันนี้เดี๋ยวจะลงขายนะครับซับชมพูพ่นกันเมื่อกี้ใหม่ๆเนี่ยแหละ นะ AF28 เครื่องข้อใหญ่ดิสหน้าครับ สามารถรับเกรดล้อแม็กกระโชกได้คราวนี้ก็เต็มตีนเลยเครื่องอะดีอยู่แล้วก็เนี่ยก็ดูแล้วกัน ติดเครื่องเงียบๆนิ่มๆครับเปลี่ยนรูปแบบข้างคอให้เรียบร้อย ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรคือแค่จะบอกแค่ว่าหลอดไฟมีขายนะจ๊ะ ตัวรถก็เดี๋ยวก็จะลงขายครับ หมื่นต้นหมื่นต้น นี่เครื่องมันดังกว่านี้ได้บ้างไหมหรือว่านี่คือเบาสุดๆในชีวิตแล้วเห็นไหม เงียบขนาดนี้ก็ จะไปซื้อวัดดวงที่ไหนก็ลองดูครับ ที่นี่มันไม่ต้องวัดดวงละที่นี่แก้ไขให้เรียบร้อยแล้วแต่คนชอบนะ รับรอประกอบอยู่ครับก็ชมพูพ่นครับพ่นสีกระป๋องนี่แหละครับแต่เราลองพื้นด้วยสีหยาบก่อนแค่นี้มันเลยดูเกาะกว่า ฮะเท่านี้แหละครับไม่มีอะไรนานๆลงคลิปที่หนึ่งช่วงนี้ งานเยอะไปหน่อยทำหลายอย่างมึนๆหัวขอบคุณที่รับชมครับ